ก่อนอื่นต้องแนะนำก่อนนะครับว่ากรรไกรตัดขนมีด้วยกันทั้งหมด สอง ประเภท คือ หนึ่ง ประเภท rough สอง finishing และตัวทาง Madan เองเขาก็มีความเชี่ยวชาญมากในเรื่องของกรรไกร กับราคากรรไกรแค่ สองพัน ต้นๆเนี่ยผมว่ากรรไกรโค้งรุ่นเนี่ยถือว่าดีที่สุด สวัสดีครับกรรไกรที่อยู่ตรงนี้เป็นกรรไกรจากยี่ห้อ Madan เดี๋ยวนี้เราจะมารีวิวให้ฟังว่ากรรไกรยี่ห้อนี้เป็นยังไง ไปดูกัน ก่อนอื่นต้องแนะนำก่อนนะครับว่ากรรไกรตัดขนมีด้วยกันทั้งหมด สอง ประเภท คือ หนึ่ง ประเภท rough สอง finishing ประเภท rough ใช้สำหรับการตัดขนเพื่อขึ้นทรงต่างๆ ส่วน finishing จะใช้สำหรับการเก็บรายละเอียด หลังจากที่เราขึ้นทรงเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงกรรไกรยี่ห้อ Madan ก่อน Madan จริงๆแล้วเป็นแบรนด์จากประเทศไต้หวัน ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่รู้หรือไม่คุ้นหูของแบรนด์แบรนด์นี้ว่าเขามีกรรไกรด้วยหรอ ปกติเราจะรู้จักแต่แปรงหรือหวีจากยี่ห้อนี้ แต่ที่จริงแล้วเนี่ย Madan น่ะเขาทำกรรไกรออกมาตั้งนานแล้ว และตัวทาง Madan เองเขาก็มีความเชี่ยวชาญมากในเรื่องของกรรไกร โดยที่เขาทำออกมาหลากหลายรุ่น หลากหลายประเภท และที่สำคัญเขายังทำจากเหล็กญี่ปุ่นอีกด้วย เรามาเริ่มต้นกันที่ตัวแรกคือรุ่น เอ็ม ดี เอ เจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ กรรไกรรุ่นนี้เป็นกรรไกรตรงขนาด เจ็ด นิ้ว มีน้ำหนักอยู่ที่ แปดสิบ กรัม เหล็กที่เอามาผลิตกรรไกรเป็นเหล็ก วี จี สิบ ซึ่งเหล็ก วี จี สิบ นับเป็นเหล็กที่ดีอันดับต้นๆที่นำมาผลิตมีดและกรรไกร กรรไกรรุ่นนี้เป็นซิงเกิลเหมาะสำหรับมือขวา มาพร้อมกับที่พักนิ้วขนาดใหญ่ และมีสกรูหมุนเพื่อปรับความหนืดกรรไกรอยู่ภายนอกกรรไกร กรรไกรรุ่นนี้เป็นกรรไกรประเภท rough เพราะว่าค่อนข้างมีน้ำหนักและความหนา หลังจากที่ได้ลองสับดูแล้ว กรรไกรรุ่นนี้ถือว่ามีความสวิงค่อนข้างดี แต่ว่าไม่เด้งเท่าไหร่ เหมาะสำหรับการตัดขนเพื่อขึ้นทรง ต่อมาเป็นกรรไกรรุ่น เอ็ม ดี โอ แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ กรรไกรรุ่นนี้เป็นกรรไกรโค้งขนาด แปด นิ้ว มีความโค้งอยู่ที่ สามสิบ องศา มีน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดสิบ กรัม เหล็กที่เอามาผลิตกรรไกรรุ่นนี้เป็นเหล็กประเภทสแตนเลส สี่สี่ศูนย์ ซี ซึ่งเป็นเหล็กที่ได้รับความนิยมสูงสุดที่นำมาผลิตมีดและกรรไกร กรรไกรรุ่นนี้เป็นกรรไกรประเภท double สามารถใช้ได้ทั้งมือซ้ายและมือขวา มาพร้อมกับที่รองนิ้วขนาดกระทัดรัด สามารถถอดเปลี่ยนได้ มีสกรูสำหรับปรับความหนืดของกรรไกรอยู่ภายในตัวกรรไกร หากต้องการปรับความหนืดของกรรไกรต้องมีเหล็กลักษณะแบบนี้เพื่อช่วยในการหมุนปรับความหนืด กรรไกรรุ่นนี้เป็นประเภท finishing ซึ่งตัวลักษณะของกรรไกรมีลักษณะค่อนข้างบางและเบา การสวิงของกรรไกรมีการสวิงที่ดี มีความเด้งกำลังดี เหมาะสำหรับการตัดขนเพื่อเก็บรายละเอียด ต่อมาเป็นกรรไกรรุ่น เอ็ม เอ สองหกศูนย์ ซี กรรไกรรุ่นนี้เป็นกรรไกรโค้งขนาด หกจุดสองห้า นิ้ว มีความโค้งอยู่ที่ สามสิบ องศา ตัวกรรไกรมีน้ำหนักที่ สามสิบเจ็ด กรัม เหล็กที่นำมาผลิตกรรไกรรุ่นนี้เป็นเหล็กประเภทสแตนเลส สี่ศูนย์สามสี่ ซึ่งเป็นเหล็กชนิดเดียวกันกับที่นำมาผลิตมีดทำครัว กรรไกรรุ่นนี้เป็นประเภท double สามารถใช้ได้มือซ้ายและมือขวา มาพร้อมที่รองนิ้วขนาดกระทัดรัด มีสกรูปรับความหนืดอยู่ภายในตัวของกรรไกร กรรไกรรุ่นนี้เหมาะสำหรับการตัดหน้าตัดหนวดสไตล์ Asian ต่างๆ ตัวกรรไกรเองมีน้ำหนักค่อนข้างเบา แต่ไม่ได้รู้สึกก๋องแก๋ง ทำออกมาได้ดีทั้ง balance และการสวิง จึงทำให้การจับถนัดมือมากยิ่งขึ้น ต่อมาเป็นกรรไกรรุ่น เอ็ม ดี เจ เจ็ด ศูนย์สี่แปด กรรไกรรุ่นนี้เป็นกรรไกรซอยตรงขนาด เจ็ด นิ้ว มีจำนวนซี่ฟันอยู่ที่ สี่สิบแปด ซี่ฟัน มีน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดสิบ กรัม สามารถตัดออกได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหล็กที่นำมาผลิตกรรไกรรุ่นนี้เป็นเหล็กประเภท วี จี สิบ และตัวกรรไกรเองเป็นประเภทซิงเกิล เหมาะสำหรับมือขวา มาพร้อมกับที่รองนิ้วขนาดกลาง และยังมีสกรูปรับความหนืดกรรไกรอยู่ภายในตัวกรรไกร ความพิเศษของกรรไกรรุ่นนี้คือในแต่ละซี่ฟันจะมีร่องเล็กๆเพื่อช่วยในการตัดขนให้ดูเรียบเนียนมากยิ่งขึ้น กรรไกรมีน้ำหนักค่อนข้างเบา ใช้งานง่าย เหมาะสำหรับการตัดขนเพื่อเก็บรายละเอียดขน รุ่นต่อมาเป็นกรรไกรรุ่น เอ็ม ดี เอ เจ็ดศูนย์สองศูนย์ ที กรรไกรรุ่นนี้เป็นกรรไกรซอยตรงขนาด เจ็ด นิ้ว มีจำนวนซี่ฟันอยู่ที่ ยี่สิบ ซี่ฟัน สามารถตัดออกได้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักของกรรไกรอยู่ที่ แปดสิบ กรัม เหล็กที่นำมาผลิตกรรไกรรุ่นนี้เป็นเหล็กประเภท วี จี สิบ กรรไกรรุ่นนี้เป็นกรรไกรประเภทซิงเกิล เหมาะสำหรับมือขวา มาพร้อมกับที่รองนิ้วขนาดใหญ่ และมีสกรูปรับความหนืดกรรไกรอยู่ภายนอกตัวกรรไกร กรรไกรรุ่นนี้มีความพิเศษอยู่ตรงที่ว่าซี่ฟันแต่ละซี่จะมีช่องว่างค่อนข้างมาก เพื่อช่วยในการตัดขนในแต่ละครั้งให้ออกมาได้เยอะ จึงเหมาะสำหรับการตัดหยาบๆเพื่อขึ้นทรง กรรไกรรุ่นนี้ค่อนข้างมีความหนา ต่อมากรรไกรรุ่นสุดท้ายในวันนี้เป็นกรรไกรรุ่น เอ็ม จี เอฟ หกห้าหนึ่งแปด ซี กรรไกรรุ่นนี้เป็นกรรไกรซอยโค้งขนาด หกจุดห้า นิ้ว มาพร้อมจำนวนซี่ฟัน สิบแปด ซี่ฟัน ที่มีความโค้งอยู่ที่ สามสิบ องศา สามารถตัดออกได้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กรรไกรรุ่นนี้มีน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม กรัม เหล็กที่นำมาผลิตกรรไกรรุ่นนี้เป็นเหล็กประเภท วี จี สิบ และที่สำคัญกรรไกรรุ่นนี้เป็นประเภทดับเบิล สามารถใช้ได้ทั้งมือซ้ายและมือขวา มาพร้อมกับที่รองนิ้วขนาดกลาง แถมยังมีสกรูปรับความหนืดกรรไกรอยู่ภายนอกตัวกรรไกร เพื่อช่วยให้การปรับกรรไกรง่ายยิ่งขึ้น กรรไกรรุ่นนี้มีความพิเศษอยู่ตรงที่ว่าซี่ฟันแต่ละซี่จะมีช่องว่างขนาดไม่เล็กจนเกินไป และไม่ใหญ่จนเกินไป เหมาะสำหรับการซอยขนเพื่อขึ้นทรงในบริเวณที่ต้องการความโค้งอย่างเช่น หน้า ก้น หรือการเข้าเอวตามลำตัวต่างๆ น้ำหนักของกรรไกรรุ่นนี้น้ำหนักค่อนข้างที่จะเบา จับถนัดมือ การสวิงค่อนข้างที่จะดีนะครับ โอเคครับ สรุปหลังจากที่ได้ลองใช้กรรไกรทุกรุ่นของยี่ห้อ Madan แล้ว โดยส่วนตัวแล้วผมชอบกรรไกรโค้ง อันเนี้ยผมให้เป็นอันดับหนึ่งควรค่าแก่การซื้อเพราะคุ้มค่าทุกราคา ความคมดี น้ำหนักเบา การสับการสวิงความเด้งนี่ถือว่าดี กับราคากรรไกรแค่ สองพัน ต้นๆเนี่ย ผมว่ากรรไกรโค้งรุ่นเนี่ยถือว่าดีที่สุด รองลงมาอันที่ผมให้เป็นอันดับสองคือกรรไกรโค้งเล็ก อย่างแรกเลยคือน้ำหนักเบาองศาโค้งเขารับกับตามปากตามหนวด หรือว่าการเซาะร่องตามขอบตาอะไรตัวเนี้ย ผมว่าอันเนี้ย ดีคุ้มยังไงผมว่ามันมันใช้งานได้อะคำว่าคุ้มของผมหมายความว่ามันสามารถใช้งานได้จริง แล้วก็มันดีในในราคาของมันนะครับ สองพัน กว่าบาท ถือว่าโอเค ส่วนอันดับที่สาม อันดับที่สามเนี่ยผมให้สองอันนี้ ซอยโค้งกับซอยตรงที่เป็นตัดออกแบบ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมให้สองอันนี้เลย ผมว่าโดยซอยโค้งเองอ่ะจุดเด่นเขาคือมีความโค้งที่รับกับตามหน้าตามหนวดเหมือนกัน คือการตัดหัวบางทีบางคนที่ใช้กรรไกรไม่คล่องเนี่ยใช้กรรไกรซอยโค้งตัวเนี้ยเพื่อช่วยให้เปิดขนก่อนหรือว่าแบบช่วยเก็บเนียนก่อนในรอบแรกเนี่ยผมว่าอันเนี้ยโอเค ส่วนซอยตรงเหมือนกันเลยครับ แต่ว่าอันเนี้ยน่าจะเหมาะกับตามลำตัวตามขา หรือว่าตามเอวต่างๆเนี่ยผมว่าสองตัวเนี้ยคุ้ม แต่ข้อเสียของกรรไกรที่เป็นฟันใหญ่แบบนี้คือมันจะทิ้งรอยไว้บนตัวขน ยังไงก็ต้องใช้กรรไกรซอยละเอียดเก็บ ไม่สามารถใช้เนี้ยเก็บรายละเอียดได้ทั้งหมด หรือว่าอาจจะต้องใช้กรรไกรตรงกรรไกรโค้งมาเก็บงานอีกที ส่วนกรรไกรซอยละเอียดรุ่นนี้ทำไมผมถึงไม่พูดถึง มันโอเคนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีกรรไกรซอยที่ดีกว่า หรือว่าแบรนด์ที่ดีกว่านี้ผมว่าตัวนี้ก็ถือว่าโอเค แต่โดยส่วนตัวแล้วผมมีกรรไกรซอยที่ดีกว่ารุ่นนี้แล้ว ผมก็เลยรู้สึกเฉยๆกับกรรไกรซอยตัวนี้ แล้วกรรไกรตรงล่ะ กรรไกรตรงก็เหมือนกันครับ ผมมีตัวที่ดีกว่า ผมก็เลยรู้สึกเฉยๆกับตัวนี้ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครยังไม่มีหรือว่าหากรรไกร ผมว่ากรรไกรยี่ห้อ Madan เป็นกรรไกรที่คุณภาพดี คุณภาพดีจริงๆ เพราะว่าราคา สองพันห้าร้อย กับการที่เราตัดขนตัวละ สามร้อย ห้าร้อย หรืออาจจะ สองร้อยห้าสิบ ในในแต่ละร้านเนี่ย ผมว่ากรรไกรราคา สองพัน ต้นๆ มันก็สามารถที่จะหาเงินได้เหมือนกัน อย่างน้อยท้ายที่สุดเนี่ยผมอยากจะฝากไว้นิดนึงคือกรรไกรจะขึ้นอยู่กับความชอบส่วนตัวของแต่ละบุคคลนะครับ บางครั้งต้องลองสับเอง ลองจับเอง บางคนชอบน้ำหนักแบบนี้ บางคนชอบการสวิงแบบเนี้ย ยังไงอ่ะกรรไกรเนี้ยต้องลองเปิดใจลองเอง ต้องซื้อมาลองเองถึงจะดีที่สุด สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ช่องสบายตัวด้วยนะครับ ต่อไปจะมีคลิปรีวิวสินค้าอะไร ยังไงไว้รอติดตามในคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ